ผีมีจริงหรือไม่ ทำไมบางคนถึงเห็นผี และอีกหลายๆคนถึงมองไม่เห็นผี สรุปแล้ว ผีมีจริงหรือไม่ เรื่องเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาให้ถกเถียงกันจนถึงทุกวันนี้ จนกลายเป็นปัญหาโลกแตก ที่ใครก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ ล่าสุด ไบรอัน ค็อก นักฟิสิกส์ชื่อดังชาวอังกฤษ จาก CERN หรือองค์กรวิจัยนิวเคลียร์ยุโรป ได้กล่าวว่าในรายการของสถานีวิทยุ บี บี ซี Radio โฟร์ เกี่ยวกับคำถามที่ว่า ผีมีจริงหรือไม่ ไบรอันกล่าวว่า ถ้าผีมีอยู่จริงแล้วก็ มันจะต้องเกิดจากพลังงานบริสุทธิ์ เพราะผีไม่มีสสารใดๆเป็นส่วนประกอบเลย ดังนั้น พวกผีจึงสามารถทะลุผ่านกำแพง เพื่อไปหลอกผู้คนได้อย่างง่ายดาย อ้างอิงจากกฎข้อที่สองของเทอร์โมไดนามิกที่กล่าวถึงเอนโทรปี ระบุว่าพลังงานจะสูญเสียความร้อนอยู่เสมอ ซึ่งหนทางเดียวที่ผีจะอยู่บนโลกเพื่อหลอกหลอนคนได้ ก็คือ ผีต้องมีแหล่งพลังงานคงที่เพื่อหล่อเลี้ยงตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วถ้าเกิดไม่มีแหล่งพลังงานที่ว่านั่นล่ะ แน่นอนว่าพวกผีจะอยู่บนโลกนี้ได้ไม่นาน และไม่มีทางที่ผีจะเป็นอื่นใดไปได้ เพราะมันจะขัดกับกฎของเทอร์โมไดนามิก แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไบรอันกล่าวว่า เครื่องชนอนุภาคแฮดรอนขนาดใหญ่ของ CERN จะต้องหาผีเจอไปแล้ว ถ้ามันมีอยู่จริง แอล เอช ซี ถือเป็นเครื่องเร่งอนุภาคที่ใหญ่ที่สุดบนโลก และใช้พลังงานสูงที่สุดในโลก โดยมันถูกใช้โดยนักฟิสิกส์เพื่อศึกษาอนุภาคที่เล็กที่สุดในจักรวาล มันสามารถเห็นว่าเซลล์ของเราถูกขับเคลื่อนโดยพลังงานอย่างไร และถ้ามีพลังงานแปลกๆบางอย่างขับเคลื่อนเซลล์ของผีอยู่แล้วก็ เราจะต้องพบผีไปแล้ว นิวไทสัน นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์ที่เป็นแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านในรายการ ได้กล่าวว่า ถ้าผมเข้าใจสิ่งที่คุณพูดไม่ผิดแล้วก็ คุณเพิ่งยืนยันว่า CERN ปฏิเสธการมีอยู่ของผี ซึ่งไบรอันก็ยืนยันตามนั้นจริงๆ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงจากนักฟิสิกส์ชื่อดังระดับโลก ที่ยืนยันหนักแน่นตามหลักวิทยาศาสตร์ว่า ผีไม่มีอยู่จริง ส่วนใครที่ยังเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละท่าน เพราะเรื่องของผีคงจะเป็นที่ถกเถียงกันไปอีกนานทีเดียว ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ บัดดี้ ลู ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม รับฟัง สำหรับใครที่ชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน บัดดี้ ลู กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ